ต้องซัด missile ใส่เป็นสิบลูก เลย
พี่ไปตัวเปล่าเลยครับ ที่จอดยานไว้ห่าง ๆ แล้วพี่ก็บินไป
มัน
เพื่อนไปส่งเพื่อนไปส่ง
มันไม่ได้เพราะว่า เอาโกลาแบบกว่าแม่งจะออกจากยานได้มันลีลาไง
อ๋อรับมันมีนี่ไงรับมันมีนี่
อ๋อลีลา
มี airlock ไงบินถอยหลัง บินถอยหลังแล้วก็โดดออกจาก airlock
A few moments later.
ร้ายมากไหม
บ้านะแต่ผมก็โอนคืนไปโถ
ย้อยกระเป๋า
คอนเทนต์เฉยๆให้เสียวๆเล่นแหม
หืม
ไอ้กระเป๋ากลมๆอ้วนๆน่ะกระเป๋าอะไรอ่ะ
นั่นหรอ
เป็นการ เป็นการถามที่ใจร้ายมากนะครับ
ที่มัน
ไม่ใช่เงิน
คล้ายๆแคปซูล
เพมบอก กระเป๋าเขาเพมบอก
เหรอ
อีกชุดหนึ่งไงชุดมิชลินไง
อ๋อมีขายไหม
ขายดิอยู่ที่ แอล หนึ่ง อ่ะ พวก แอล หนึ่งอ่ะ
อืม
มีขายอยู่ในรีไฟอ่ะ
อ่า ที่มันเป็นกลมๆเป็นคล้ายๆ AirPods AirPods อะนะ
อืม
ฟังไร้สายเหรอครับ
โอเค
มีเครื่องชงกาแฟแต่ชงไม่ได้
เครื่องกาแฟไม่ได้เขา
เฮ้ยสามร้อยชงได้
เขา
แต่
เขาหรอ
ชงได้เหรอ
แกะแต่กินไม่ได้
อ้าว
เออถ้าอยากกินต้อง
โอ้ เนี่ยว่าชงชงแล้วมาเป็นน้ำเปล่า
ไปที่
เหี้ย
ต้องไปที่อะไรนะเอเรสิบแปด
มากันหมด มันเห็นเราแล้ว
เอ็นสิบแปดอย่างเดียวที่มีร้านค้าตรงตรงหน้าสถานีอะชงกินได้
เห็นเราแล้วเราก็ยิงเลย
ให้กับมือเรา ตัวออโต้ไม่ได้ไม่ไม่อร่อยเราไม่กินเราต้องไปสั่ง
เออวิสกี้ได้น้ำเปล่าอ่ะ
อืม
อย่างงี้เลยเอาวะ
อันนี้มันเป็น Monitor Detect ทำลายมอนิเตอร์ทั้งนั้นเลย
ไม่
เดี๋ยวว่ามันทำ
เอาเว้นจะเป็นคีริคอ
ไปตอนนี้อยู่พอร์ต ไอ้นี่ใช่ไหมเนี่ย ไปจินี่ปะวะ
เดี๋ยวว่าเกมนี้มันทำแปลกไหม
พอร์ต
ปกติเกมอื่นเขาทำพวกตู้อัตโนมัติก่อนเกมนี้แม่งทำ เอ็น พี ซี ก่อน
ตู้อัตโนมัติมันน่าจะทำง่ายกว่า เอ็น พี ซี นะจริงๆแล้วเนี่ย
ไอ้ไอ้คือมัน spawn
เขาอยาก เขาอยากสร้างโลกของเกมให้มันเสร็จก่อนไงเขาไม่ได้เน้น feature ขนาด
ไม่คือมัน spawn item อะ
เขาบอกว่าทำไม
เนี่ยแล้วตู้กด
ทำไมต้องทำตามเกมอื่น
กดน้ำ อ๋อ โอเค
เออ
เนี่ยตู้เบนนี่ตู้กดน้ำน้ำอัดลมนี่แม่งเต็มไปหมดจริงๆ
ผมก็ไม่เข้าใจเกมอื่นที่เขาทำดีเยอะแยะทำไมมึงไม่ทำตาม
ไม่อย่างไอเอออย่างบางอย่างอะยังไม่เคยทำโอเคเข้าใจแต่ไอเนี่ย
เฮ้ยคุณกินกิน
ตู้ออโต้เนี่ย
เออ
ถ้าถ้า player บาดเจ็บแบบนี้รักษาได้ไหม
มันเจ็บไหนอะ
คือถ้าถ้าเอาเม็ดเพนเสียบถูกที่ก็อาจจะขึ้นมาได้เหมือนกัน
เฮ้ย
อ้าวแล้วท่อนแล้วท่อนบนล่ะ
เห็นแวบๆอยู่ด้านหลังเรา
อ๋อข้างบนไม่เป็นไร
เดินไปมีแค่ท่อนล่างก็พอแล้ว
ข้างล่างก็พอ เนี่ยแล้วเราก็เดินแบบเนี้ยนะ
ถ้าแต่วันนั้นเอาผมเสียบเสียบนายโยแล้วเว้ยแต่นายโยคือตกแมตช์ไปเลย ตายแบบนี้เลยตอนนั้นน่ะตอนที่เขาตก
เฮ้ย
มัน
เขาตาย
มันมันขึ้นนะผมไม่ตายนะแต่ว่า ผมลุกไม่ได้
นี่ผมมีรูปให้ด้วย ตายแบบเดียวกันเลยตาย
นะ
อันนี้อันนี้ลงไปลึกกว่าไอ้ผ้าที่ผมส่งไปอีกนะ
สีฟ้า
คุณมูลผมไม่ตายนะแต่ลุกไม่ได้ มันจมดินไง
นี่มันเป็นของทำไปแล้วอะ
แต่ถ้า
สี่สี่เออร์ซอนนะ
กด
เดี๋ยวมันก็จะถามว่าจะย้ายเซิร์ฟตามมาไหม ก็กด Organize อีกทีหนึ่ง
เหนื่อย
อ๋อ โอเค
พวกคนนัดเขามาดึกด้วยเขามา
You have join
เกือบเที่ยงคืนน่ะบางที
party
โอ้โหแม่นแม่นเกิน
แสดงไม่ได้อยู่เซิร์ฟเดียวกันแบบ
ไม่ถามครับ <chuckles> ไม่ถามว่าจะจอยไหม
ไม่น่า beacon service beacon โอ้ยังยากเลยนะเจโคตรยากเลยผมยังไม่ผ่านเลยพวกผมทำแบบทำมาสองวันละ
ครับคุณปูน
ไหนเขาโทรหาผมเนี่ย
ยาก ไม่มันยากเกินไป
<chuckles>
มันไม่ใช่ยากมันไม่แมทช์ด้วย
อะไร
อ่าใช่มันไม่ match คือแบบ
คือเมื่อวานทำเกือบผ่านแล้วเว้ยแต่ว่ามันมัน withdraw ไปก่อนคือมันหนีไปก่อนมันหมดเวลาไม่ทันเหลือแค่ไอริสแต่มันถึกเท่าสเปคแบบไอ้เหี้ยสเปคในในอีเวนท์ที่มันบุกดาวอ่ะ
ขอบคุณสามเ
ก็ใช่แล้วปัญหา
ในเทลเออในเทลอ่ะ
คือถ้าเราไม่ต้องโฟกัสมันตั้งแต่แรกเลยนะตั้งแต่เป็นมาไม่งั้นมันเล็ง target ก่อนอันดับแรกเลย
แต่แต่เมื่อวานบอทมันขับยานเทพมากมัน drift หลบกระสุนในไซส์สิบอะหน้าต่อตาโคตรเทพขับให้ไม่เฮด drift ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเจอ
ผมยังทำไม่ได้
เจอช่วง peak ก็ไอ้นี่ยิงกระสุนทิ้งด้วยบินหลบบวกกับยิงกระสุนทิ้งสุด
A few moments later.
เก็บไปเลย
เออคือถ้าลงคนเดียวอ่ะรอบลงบักอ่ารอบหนึ่งอ่ะกลับขึ้นมาประมาณเจ็ดหมื่นห้าขึ้นไป
เดี๋ยวผมมาแป๊บนึง
อ่ะอันนี้
ได้ครับ ไปไปจอยก็ได้นะครับพี่กิน
อันนี้สำหรับคน Free Fire ยาลำนี้ได้ฟรีนะครับ
พี่กินจะไปไหม
โยเคยได้มากสุดเก้าหมื่น
เอางั้น ผมไป save สถานที่ก่อน
ใช่ใช่ใช่จำ
ครับ โชคดีแบบโชคดีหน่อย
เติมน้ำมงน้ำมันเรียบร้อย
ผมอยู่ข้างล่างยานพี่กิน
พวกกิน พวกคุณกินก็บินมาโอเลซ่าแล้วก็ค่อยมาออกที่นี่ก็ได้เนี่ย
อา แล้วไง
save ถ้า save save ไอ้นี่นะครับ ซี อาร์ ยู เอาหนึ่งเพราะว่าถ้าถ้าไป save ไอ้กินเฮกกับตอนเนี้ยเหมือนลิฟต์
ตอนนี้เรากำลังจะรวมตัวกัน
ลิฟต์ในโรงพยาบาลมัน bug
ตอนนี้มีมีผู้เล่นใหม่
เดินออกไม่ได้
ไม่บักนะ
มีผู้เล่นใหม่ Discord มาคนคนหนึ่ง
ใช่ลิฟต์ในโรงพยาบาลของกิมเฮกอะ
จริงๆมีอยู่สามคน แต่เขา
ลิฟต์ไม่ได้ bug ลิฟต์เป็นลิฟต์เป็น feature ประตูมิติข้ามจักรวาล
ไม่คุย
เอาตามผมมาก็ได้
เดี๋ยวผมออกเซิร์ฟแป๊บ
แล้วตามคุณหญิงก็จะบอกว่ารอแป๊บนึงเนี่ยคุณกินเดี๋ยวคุณหญิงก็ย้ายอีกทีนึง
ทำไมเราถึงสามารถเก็บแม็กปืนไปสิบแม็กไว้
เออ
แย่เยอะกันมา
ในแขนเสื้อ
พี่ในในเมืองมันมีปืนร้านปืนขายวะ
ไม่ดี
อ่าบางเมืองมีบางเมืองไม่มี
รอประตูเปิดกระสุนก่อนนะ
แบบนึงแมวจะเข้าห้อง
ครับอ่า
อา โอเค ทีนี้ขึ้น
โอวาเล่เคยเคยมีปืนขายตอนนี้ไม่มีแล้วหรือมันเอาไปต้อนก็ไม่รู้
ได้
อ่า